Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงยานพาหนะกันบ้างนะครับ ซึ่งยานพาหนะในเกมนี้นะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะมากมายเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นฟอลคอนนะครับ รูบิก จอมไล่ล่า อสูรออมเนียม ยานนักเดินทาง โมโนครอส กงล้อตะลุยฝุ่น และเมกเบิร์ดนะครับ หลายคนอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์กับรูบิกจนเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวฉันจะบอกวิธีปลดล็อกยานพาหนะจอมไล่ล่าให้กันละกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องหาในการปลดล็อกนะครับ ก็คือเชือกแม่เหล็ก แล้วก็ผู้สะกดรอยแม็กเลฟนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า สอง อย่างนี้มันหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกตามล่ากันนะครับ ก็คือเชือกแม่เหล็ก หาได้จากกล่องสมบัติด้านบนของหัวหมีทางตอนเหนือ แนวเขาวงกตเขตแอสตานะครับ นายอาจจะ warp มาตรงจุดนี้ก็ได้นะ แล้วก็เดินทางมาตรงนี้นะครับ นายก็จะเห็นอาคารที่เป็นรูปหัวหมีอยู่ตรงข้างหน้าเราแบบนี้นะครับ ซึ่งกล่องสมบัติเนี่ยมันจะอยู่ข้างในของหัวหมีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอากันเลยดีกว่าเนาะ นั่นไงครับ กล่องสมบัติ แต่ว่าที่มันเปิดอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าฉันเอาไปก่อนแล้วนะฮะ เราก็จะได้ชิ้นนี้มานั่นเองนะครับ เชือกแม่เหล็ก ส่วนไอเทมชิ้นที่สองนะครับ ก็คือผู้สะกดรอยแม็กเลฟนั่นเองเนาะ หา drop ได้จากศัตรูที่ชื่อพี่น้องน่ารังเกียจนั่นเองนะครับ แต่ขอบอกพวกนายไว้ก่อนเลยนะ อัตรา drop เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะครับ ก็ลองพยายามฟาร์มกันดูนะฮะ ซึ่งเราสามารถฟาร์มได้บริเวณรังหนูจำนวน สาม จุด และรังหนู สาม จุดนี้นะครับ จะเกิดใหม่ทุกๆ สาม นาทีนั่นเอง ที่ฟาร์มจุดแรกนะครับ เราอาจจะ warp มาตรงนี้ก็ได้นะ เมืองรกร้างครับ แล้วก็เดินทางมายังตรงนี้ฮะ พี่น้องน่ารังเกียจที่เราจะฟาร์มก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บ้านสามหลังเนี่ยแหละฮะ เนี่ยครับ นายเห็นข้างบนนั่นไหม ตัวนั้นแหละครับ จะ drop ไอเทมชิ้นที่สองมานะครับ จุดฟาร์มที่สองนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณสมอเรือหมู่บ้านนะฮะ หรือตรงที่ฉันยืนอยู่นั่นเอง นี่ไงครับ ยืนอยู่ข้างล่าง เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปฟาร์มกันได้เลยนะ และที่ฟาร์มจุดสุดท้ายนะครับ จะอยู่บริเวณชายหาดทางซ้ายของโลเซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ นั่นไงฮะ มันก็จะเดินอยู่แถวบริเวณชายหาดตรงนี้นะครับ ก็ลองมองมองหาดูแล้วกันเนาะ ถ้านายได้ชิ้นส่วนที่สองมาแล้วนะครับให้นายเข้ามาที่ยานพาหนะแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับเพียงเท่านี้นายก็จะได้จอมไล่ล่ามาขี่เล่นได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอบอกวิธีปลดล็อกยานพาหนะจอมไล่ล่าไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเท่าที่ฉันฟาร์มมานะบอกได้คำเดียวเลยว่าอัตรา drop โคตรจะต่ำมากๆเลยนะครับพยายามเข้าแล้วกันละพวกนายส่วนวิธีปลดล็อกยานพาหนะอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะรีบทยอยลงคลิปให้กันละกันนะติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ